สวัสดีค่ะ เข้าเมืองกันค่ะ เพื่อไปหาหมอค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศในเมืองนะคะ สวยงามค่ะ มาหาหมอใกล้ที่พักเราเคยพักก่อนที่โรงแรมนี้ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ชั้นบนแล้วก็เลยถ่ายรูปลงข้างล่างค่ะ และก็เลยมากินอาหารกันค่ะ ก็ก็พอกินได้ใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ โรงแรมที่เราเคยอยู่นะคะ นี่ค่ะบริเวณ เราจะชอบเดินอยู่แถวนี้ค่ะ ประมาณหลายปีก่อนค่ะ เพราะว่าป้ามาเยอรมันปีละครั้ง ครั้งละสามเดือน แต่มาปีนี้หกอาทิตย์ค่ะ สิบห้าปีมาแล้วนะคะ บรรยากาศก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ผู้คนก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมค่ะ แต่น้อยลงกว่าแต่ก่อน นักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ แต่เขาไม่ได้ใส่แมสกันแล้วค่ะ ใส่แมสเฉพาะช่วงที่เข้าไปในสถานที่ราชการหรือว่าใส่แมสเข้าไปหาหมอค่ะ ส่วนห้างสรรพสินค้านี้ก็ไม่ใช้แล้วค่ะ มีแต่แอลกอฮอล์ล้างมือค่ะ มาเจอมอเตอร์ไซค์โบราณเล็กๆก็เลยถ่ายเก็บค่ะ นี่ค่ะ บ้านเมืองสวยสะอาดมากค่ะ ดั้งเดิมมาแล้วนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ก็เลยเก็บภาพมาให้ดูนะคะ นั่งรอหมอค่ะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ